ผมถามว่ามรดกโลกตรงนี้จะเอาอะไรไปขึ้นมรดกโลกส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เขาจะขึ้นมรดกโลกอย่าไปทำลาย ผมจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้ว นะครับทำลายกับสร้างสรรค์มันจะยังไงเนี่ยแล้วผมอยู่ตรงกลาง ผมเองก็ต้องหลบลูกกระสุนปืนไปด้วย นะฮะ หลบกระแสสังคมไปด้วย นะครับ งานก็ต้องทำ นะฮะ มรดกโลกก็จะเอา นะฮะ ดินก็จะขุดโบราณสถานก็จะทุบป้ายก็จะทุบ ผมทำตัวไม่ถูกอะวันๆตั้งแต่เช้ามาเนี่ย นะฮะว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีจะไบโพล่ารู้กี่ใบแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดไม่ออกจะเอาด้านไหนก่อนนะฮะ จะด้านสร้างสรรค์เอาพวกคุณก็ไปทำลายซะละอีกด้านหนึ่ง นะครับแถมรู้จักกันด้วย นะฮะผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครได้ยังไง นะฮะไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผม ทำใจลำบากทำตัวลำบาก ถามว่าอยากจะย้ายไหม นะครับ ขอให้เรื่องนี้มันเสร็จก่อน ย้ายไปตรงไหนตรงนั้นก็มีเรื่อง นะอยู่ตรงนี้ เคลียร์ตรงนี้กันก่อน อันนี้ก็เป็นด้านหนึ่งนะครับส่วนที่เขาแดง